วันนี้คุณช้อปปิ้งงานคราฟต์แล้วหรือยังคะ ตอนนี้พัดกับพีทกำลังมาเตรียมออกบูธที่งาน Crafts Bangkok สองพันยี่สิบห้า ค่ะ มันเป็นงานที่รวมเอางานคราฟต์แล้วก็งานหัตถกรรมไทยกว่า สามร้อย ร้านเลยมารวมกัน ก่อนวันงานหนึ่งวันพัดกับพีทก็มา set up บูธกันก่อนค่ะตอนนี้ รับบัตรโหลดของลงปุ๊บปั๊บก็เสร็จแล้ว อันนี้บูธของเรานะคะ marionsiam อยู่ที่ อี ยี่สิบหก ค่ะ
ยี่สิบเก้าก็เขียนอยู่ว่าเลขยี่สิบเก้า
อ้อพีท อันนี้นะคะบูธของเรา marionsiam ก็อยู่ที่ อี ยี่สิบเก้า ค่ะ แล้วก็ในที่สุดนะคะทุกคน ตอนนี้ blazer ผ้าไหม รุ่นที่ฮิตที่สุดของเราก็พร้อมขายแล้วค่ะ ในงานนี้แพททำมาเพิ่ม ห้า ตัวค่ะ ก็คือจะมีสีฟ้า สี่ ตัว แล้วก็มีสีชมพูด้วย หนึ่ง ตัว รุ่นนี้มันจะเหมาะกับคนที่อยากได้เสื้อผ้าที่มันแบบกึ่งทางการ แต่ก็ยังสามารถใส่ในชีวิตประจำวัน หรือว่าไปปาร์ตี้ก็ได้ด้วยเนื้อผ้าในรอบนี้มันจะเป็นผ้าไหมทั้งหมดเลยค่ะ แต่ว่าจะมีตัวที่มันพิเศษกว่าตัวอื่น เป็นผ้าไหมที่มี texture ค่ะ เขาเรียกว่าไหมลายลูกแก้ว แล้วก็มาผ่านกระบวนการในการย้อมสี แล้วก็ paint ผ้าโดยเทคนิคแบบmarionsiamเหมือนเดิมเลย ถ้าใครสนใจนะคะ ก็คือสามารถทักมาจองก็ได้ หรือว่าอยากแวะมาดูก่อนที่งานก็ได้ค่ะ รายละเอียดอยู่ในแคปชั่นนะคะ ไว้เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ